นี่มันเป็นอะไรกับพ่อนี่
มันหน้าตายครับ
มันหนาตาย
หน้าตาย
แต่ตั้งแต่กี้มันมันหนาตายอยู่หมองไหน
อยู่นี่
โอ้มันออกหัวออกท้ายตั้งแต่กี้มันออกหัวออกท้ายมันออกหมองไหนมันมันบ่ออกหมองไหนพ่อเดี๋ยวเดี๋ยวมันนี่พ่อสิลองจกให้เบิ่งนะ
ครับอยู่ตอนนี้ นี่นี่ครับมองกลางนี่บ่ออกครับ
อ๋อตั้งแต่กี้หมองนี่บ่ออกอ่ะพี่น้องเบิ่งเด้อครับเด้อ
ครับ อ่า
เมื่อก่อนนี้ตรงนี้ไม่ออก นะครับนี่แต่เว้นเที่ยงครับแล้วเบิ่งเบิ่งว่าหมองนี่ที่มันมันบ่เคยออกมันมันออกหัวออกท้ายยางตัวนี้นะพ่อเนาะ
ครับ
เบิ่งว่ามันสิออกบ่ลองไหนพ่อกัน นี่นะพ่อเด้อมันมันจังบ่ค่อยมันจังบ่หนีนะพ่อเด้อ เดี๋ยวสิลองเบิ่งครับยางออกหัวออกท้ายว่ามันสิออก เต็มเต็มหน้าบ่หมดไปแล้วชุดหนึง ออกคือเก่าครับ ออกมาแล้วครับออกออกมาแล้วครับ ออกมาแล้ว สุดยอด ออกพอมีน้ำยาง นะครับมีน้ำยางนะครับนี่ ออกเบิ่งอะไรนะเห็นป่ะมีน้ำยางมาหมดเลยครับนี่เดี๋ยวผม ปาดออกมา เห็นไหมครับเพื่อนๆดูนะครับนี่ตรงนี้มีน้ำยางมาหมดเลยครับนี่ท่อน้ำยาง จากต้นยางที่ออกหัวออกท้าย ฉีดไปแล้วสี่เทือนบ่พ่อ
ก็สี่เทื่อล่ะครับจังจังเห็นก็จังเห็นจังเห็นผล
ฉีดไปสี่เทือนเนาะ ครับ อ่าฉีดสี่เทือนยังค่อยเห็นผล